ไม่หอมหน่อย
บาทจ้าผักบัวบ้านเฮาจ้ะ
บัวบ้านผักบัวหน่อยเนี่ยตัวนี้มัน
เอาให้ผมนะครับจัก ไอ้ถานนะบักพริก เอาบักพริก
บ่มีอันเหรียญบ่
อันใดก็ได้ครับ มาอุดหนุนน้องเพิ่นใดนะครับนั่งอยู่มุมทางนี้แหละ แม่ค้าผู้งามๆขายบักพริกทางนี้ครับตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิง ซื้อบักพริกมาไปเฮ็ดแจ่วบักพริกดิบดิกินกับผักลวก เขา20 บาทครับบักพริกสวนบ้านเฮา งามเด้
บักพริกบ่
งานบักพริกก็งามแม่ค้าก็งามคือกันนั่นแหละ <laughs> เรื่องบักพริกเรื่องแม่ค้าน่ะงามพอปานกัน โอ้อากาศเย็นนะครับมื้อนี้ครับ เขียดทรายบ่แม่ อ๋อเขียดทรายเขียดแต่ถุงจักบาทนะ ถุงละ20 บาทเท่านั้น โอ้20 บาทเด้อครับพี่น้องครับ
เอาบ่ได้ขายแพง
ถุงละ20 บาทครับพี่น้องครับ พอดีกินเนาะ บางทีเอาซื้อไปหลายก็กินบ่เบิดเท่าก็20 บาทเด้อครับพี่น้องครับ พ่อแม่เรานั่งอยู่ประตูทางเข้า20 บาท20 บาทครับพี่น้องครับ ถุงละ20 บาท สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีเสาร์นี่ครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ เช้านี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิงครับ ตำบลเกษมอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ พามาเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องครับพามาเลาะมาชม ของกินของขายทาง อำเภอตระการนำเนาะครับเนาะ มาอีกแล้วอีแม่มาอีกแล้ว <laughs> อีแม่เฮ็ดอีหยังหั่น โอ้หายปลาแดกแซ่บ ปลาแดกแซ่บปลาแดกตำบักฮงครับพี่น้องครับ บักหอยจูบหนาวๆอีแม่ก็ยังลงน้ำได้อยู่เด้อครับเด้อ <laughs> ได้ถอดเสื้อ ครับ <laughs> หนาวเนาะอีแม่เนาะโอ้มาแต่เช้าก็หนาวผักก็งามๆเด้อครับพี่น้องครับทางนี้ เป็นมัดนี่จักบาทนี่แม่เนี่ย มีแต่10 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ผักทางนี้ก็งามกระถือคือกันนะครับพี่น้องผักทั้งอำเภอตระการพืชผล มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะไกลในจักหน่อยครับ อากาศเย็นๆครับมื้อนี้ ปีใหม่ครับปีใหม่ ของผมสัญญาหนุ่มอีสานใต้นะครับใน YouTube สัญญาหนุ่มอีสานใต้ครับใน YouTube ครับไปเบิ่งได้ไหม เห็นเจ้าของผู้งามๆนั่งอยู่ในหันล่ะ <laughs> ของบ้านของสวนครับ
เชียร์บักพริกอยู่นี่แหละเนาะแม่เนาะ
เอาใหม่จักบาทเธอยังมีปาก
<laughs> บักหอยบักหอยครับหนาวๆก็ยังมีบักหอยบักหอยจูบ
ปีใหม่จ้า
สวัสดีปีใหม่แม่แล้ววะ
หอยตัวใหญ่ใหญ่
หอยน้อยอ้วนๆใหญ่ๆ
มีเรื่องบักหอยใหญ่ ปนกันมาก
เอ้แม่บ่หนาวบ่ไปลงน้ำ
หนาวโพด
หนาวโพด
หนาวอยู่จ้า
โพดเบ้อให้ผัวบ่ลงครับโอ้ย
เจ้าของขาย
เจ้าของเป็นผู้ขายเนาะแม่
ของผู้ขาย
มาขายกับหนาวคือกัน
ผู้ง่วงมีผู้หนึง
โอ้ผู้งมอีกผู้หนึ่งผู้ขายกับหนาวคือกันครับมาแต่เช้าเนาะ20 บาท20 บาทได้อครับพี่น้องครับ ของบ้านเฮาหอยบ้านเฮาครับท่าน ปลาดุกเขียดทรายเขียดทรายบ้านเฮา เขียดทรายบ้านเฮาคั่วเองนะครับพี่น้อง
วันเสาร์คำสมิง
ตลาดเสาร์วันเสาร์บ้านคำสมิงของขายหลายนะครับพี่น้องครับ ของบ้านของสวนครับทางนี้ครับ มัดใหญ่ๆผักซี่มัดใหญ่ๆนี่ได้10 บาทบ่เนี่ย
5 บาทดิ
5 บาทบ่นี่ครับ
เอาแน่
ห่วยเอาใส่ถุงให้ผมครับเอาใส่ให้มันได้เอาผักหอมผักหอมจักบาทนะ
รถมันถอยเด้อรถมันถอย
10 บาท
ย่ายแอบแอบเลย
เอาเด้อเอาย้ายแต่ประตูทางเข้าไปเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> หิวเข้าก่อน มัดละ5 บาทผักซี่มัดใหญ่ๆเห็นบ่ผมยังว่าคัน
แซ่บหวานมันกันเธอเลย
ของบ้านเฮาเด้อครับพี่น้องครับ โอ้รถก็หลายเพิ่นยังมาลงของกันอยู่ครับมันยังเสาเนี่ยจักหน่อยผมมาหอดแต่เสาครับมื้อนี้ครับ6 โมงเช้า ผักบ้านเฮาครับพี่น้องครับได้แล้วล่ะผักซี่ครับทางเขา หลายอยู่นะครับตั้งนั้นผักหยังเนี่ยผักเสียนบ่ครับผักหอมหน่อยโอ้ผักหอมหน่อย เอาไปออมครับ ผักบ้านเฮาจุดเจอครับมีแต่5 บาท10 บาทนี่แหละ บ้านเฮาเพิ่นปลูกเองขายเอง ซื้อฝากไว้ก่อน ไข่มดแดงก็มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ไข่มดแดง กองจักบาทเนี่ย20 บาทเท่านั้นบ่ครับเนี่ย20 บาทเด้อครับพี่น้องครับไข่บ่ทันตรงก็หัน แซ่บคือเก่าว่าแต่ไข่มดแดง <laughs> ว่าจะเป็นไข่มดแดงครับ ของหัวของสวนก็หลาย บักพริกสวนแม่เฮา20บ่แม่ บักพริกกองละ20 บาทเด้อครับพี่น้องเป็นบักพริกสวนบักพริกบ้านนะครับ ปลูกเองปลูกเองขายเองครับ ทางนี้ก็ขนมครกฮ้อนๆตัวนี้ ขายทวนๆ <laughs> แซ่บๆครับปีใหม่ผู้ใดมากันนี่เด้อครับแวะได้ร้านขนมครกไอ้เราขายอยู่หลายๆตลาด ตลาดนัดบ้านคุ้มค่ำก็ไปเสาร์วันอังคาร วันนี้เสาร์วันเสาร์อยู่ ตลาดบ้านคำสมิงครับ ทางนี้ขนมครก แซ่บๆวันพุธอยู่หนองผือเนาะครับเนาะวันพุธเสาร์หนองผือ
อุดหนุนได้ครับ
อุดหนุนอ้ายเราได้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมมาไกลในจักหน่อยมื้อนี้เลาะ ไปครับพี่น้องครับเลาะเบิ่งแนวอยากแนวกินบ้านเฮานำกันครับ ทั้งตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิงเนาะครับเนาะมันจะเป็นตลาดผักบ้านของบ้านนะครับ ถ้าเฮาไป ซื้อผักที่มาจากตลาดใหญ่มันจะแพงครับมาเอาผักบ้านๆเฮาแบบนี้ครับ ของจะถูกแหน่จักหน่อยเป็นผักบ้านปลูกเองขายเอง โอ้ครับบรรยากาศกำลังคึกคักครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ อากาศเย็นๆครับนี่ครับ ดอกผักดอกกะหล่ำ ปลาคอหน้าปลาดุกหน้า ปลาคอโตงามๆครับปลาหนองบ่ครับเนี่ย เพิ่นขายโลจังไดครับท่านนี้ ปลาคอเด้อครับพี่น้อง
โล140ค่ะ
โลละ140 บาท ปลาคอ140โอ้ปลาดุกเพิ่นคืองามเลยนะ ปลาดุกหน้า160 บาทครับ บรรยากาศอากาศเย็นๆครับมื้อนี้ครับเย็นคือเก่าหนาวคือเก่า
อ่ะเขาก็มาบอกคนได้
ของบ้าน ผักดังขมครับทางนี้ ผักดังสมดังขมบ้านเฮา ไผมาแต่ปีใหม่ก็มาซื้อทางนี้เด้อครับเด้อยังพอมีได้กินอยู่
ผักโศกเอาน้ำตามบ่ได้ฉีดบานฉีดยาโศกเอาน้ำ
เอาน้ำหวก น้ำหิมน้องเนาะแม่ยามนี้เนาะ
น้อง
มันซุ่มๆครับมันป่ง
เคยมีหนองน้ำมันบกมันก็เกิดผักอันนี้มองมันเคยเกิด
ครับ ผักดังสมดังขมอยู่น้ำหิมห้วยหิมน้อง
เด้อแซ่บ
นี่แม่เฮ็ดถุงจักบาทละครับ
10 บาทเท่านั้น
ถุง10 บาทนะครับพี่น้องถุงใหญ่ๆนี่10 บาทนะ
เลยเต็มอัดตัด
เตรียมถุงนี่แม่เราว่า10 บาทตอนนี้ครับ ผักบ้านเฮา เอาไปออมใส่กบ
มันบ่มี
แม่นครับ
แล้วซ้ำนี่
ช่วงนี้กำลังออกหลายเนาะแม่เนาะ
กำลังมี
กำลังมีครับเอาไปออมใส่กบ
แต่ว่ามันแห้งมัน
ใส่หนู
บ่ค่อยโป่งปานใด
ครับ ไผมาแต่ปีใหม่มาเลาะเบิ่งครับพี่น้องครับ ตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิง ของกินของอยากหลากหลายอยู่ครับ ครับบรรยากาศยามเช้าๆกำลังคึกคักครับพี่น้องครับ ของขายหลายๆอย่างหลากหลายครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศตลาดทั้งบ้านคำสมิงนำครับ เลาะมาโซนทั้งอำเภอตะการนำครับมื้อนี้ อากาศเย็นครับเด้อครับพี่น้องครับ ลูกค้าก็กำลังมาครับกำลังมาหลายครับ กำลังคึกคักนะจักหน่อย มาก็กอดเอิกมานำมาแล้วครับหนาว
หอมเด็ดจริง
กินได้เดียว เอาหน้ากากมันมาย่างมาหนึ่ง จังอ่อนจังนิ่มร่องมันอยู่ หน้ากาก
ทางนี้ครับเขียด ทรายเขียดตะแอเขียดหมูครับ
ถุงละ100โล200เนี่ย
บักหอยเดื่อโลละ200เด้อครับพี่น้องครับทางนี้
มาอยู่
เขียดใส่เขียดได้ครับถุงหน่อยนี่50ถุงใหญ่100เขียดถุงละ100ครับพี่น้องครับไป บรรยากาศอากาศหนาวๆเย็นๆยามเช้าๆครับ
หญ้าบ่มีมีแต่ผัก
มีแต่ผัก
มีแต่ผักหญ้าบ่มี ขายแต่ผักบ่ได้ขายหญ้าเนาะ
แต่ผักบ่มีหญ้า
มีแต่แนวแซ่บ
นั่นหยังระบาดนี่บ่าวต้นกล้ามาย่องๆกลมๆเงยๆ
ลอยมาลอยมามาแต่เช้าไรพ่อค้าแม่ค้าตั้งหานบ่ทันได้แล้ว
มาแต่เช้าเลยครับไปไสครับมื้อนี้สิไปไสลงเมืองบ่
ผมสิไปเมือง
บ่าวต้นกล้าช่องวิธีบ้านมาเพิ่นสิลงเมืองครับมื้อนี้มาพ้อกันอยู่พี้ละบ้านคำสมิงครับ
มาเจอกันแบบ ไม่ได้นัดหมาย
บ่ได้นัดหมายครับพี่น้องครับ มาพ้อกันคือเก่าหั่นล่ะทีมงาน
อยู่ไสล่ะบัดนี้ นี่บ่
เห็ดฟาง เห็ดฟางใหญ่
เห็ดเฟือง เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองหรือเห็ดฟาง
เห็ดฟางใหญ่ เพิ่นขายโลเท่าใดครับเห็ดฟางเพิ่น โลละ 100เด้อครับพี่น้องครับ โลละ 100 เลือกได้ ดอกใหญ่ๆ เลือกเอาเลยครับ เลือกเอาเลย 25 บาท หาแต่เอาเนี่ย กล้วยบ้านเฮา 25 บาท ก็ถือว่าพอกินนะครับเนาะ พอกินพอซื้ออยู่ <laughs> มาฮอดก็หาแนวหนักก่อนเลยมาเด้อ
ขายได้บ่ บ่ได้เว้ย
บ่ได้แล้ว บ่าวต้นกล้าหาไล่เอากล้วย เอาห้อยคอไปเลยครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับพี่น้องครับเนี่ย ผักบ้านผักสวนแม่ปลูกเองขายเอง บ้านคำสมิงมีแต่ผักบ้านนะครับ หลาย ราคาบ่แพงนะครับ จักบาทแม่มัดหนึ่ง มัดละ 10 บาทครับพี่น้องครับ ไผมาปีใหม่เอาไปใส่ลาบงัว ซอยจุครับนี่ ผักซี่ผักหอม มัดละ 10 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ
แผ่นสุกกันเราขาย 5 บาท
สุก 5 บาท ขนมโบราณนะครับพี่น้องครับ ขนมหูช้าง ขนมหูช้าง ขนมโบราณยังมีอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
แผ่นละ 5 บาท
สุกคั่นบ่แม่ สุก 5 บาทเท่านั้น
3 บาท
โอ้ ถืกๆ เด้อครับพี่น้องครับ ผมเห็นแต่แผ่นละ 10 ละ 20 พุ่น อีแม่เราขายแผ่นละ 5 เด้อครับ แผ่นสุกมัน
ขายยากอยู่
ขนมโบราณยังพอได้กินอยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ละขนมหูช้างเนาะแม่เนาะ ขนมหูช้างนะครับพี่น้องนะ ถุงละ 10 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ ตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิงครับ ยังพอมีได้กินนะครับพี่น้อง ตอนขนมสมัยเด็กน้อย ยุค 90 ขนมโบราณครับ แผ่นสุกแผ่นละ 5 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ
ผักบ่จ้า บักเขือ บักพริก บักแตงเด้อค่ะ
ผักบ้านเฮาหลายหลายเด้อครับพี่น้องครับ ผมซื้อผักไว้นอกพุ้นละ มีแต่อย่างละ 5 ละ 10 ของบ้านเฮาในผัก
มาแล้ว
เอาไปปลูกครับยามนี้
เอาบักหอย ถ้าจะให้ซื้อซอย
เอาคืองมบักหอยได้หวะ
<laughs> อีแม่เราบ่หนาวบ่ เราลงน้ำงมบักหอย
ให้ค่าหนาวเรา เราไปงมบักหอยมาขาย
เออ
หนาววันใดก็ลงไปงม
หนาววันใดก็หาแม่เรา
ได้เงินเพิ่น
บักหอย บักหอยมีเด้อครับพี่น้องครับ บักหอยจูบ บักหอยนา หอยบ้านเฮา
ไปท่วงตัวนั้นว่าผักเสี้ยน
บ้าน บักหอยบ้าน
จานละ 20 บาท 20 บาทเด้อเนาะแม่เนาะ จานละ 20 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ไผมาแต่กรุงเทพฯก็มาซื้อมาแกงมาอ่อมได้ครับ ตลาดนัดเช้าคำสมิงก็ยังมีหลาย หนาวปานใดแม่เราก็ลงคือเก่าแล้ว
10 บาท 10 บาทเด้อแม่เด้อ
หนาวก็ได้หา
พอได้ 5 ได้ 10 ครับพี่น้องครับ บ้านเฮา ไคก็อยู่ซื่อๆเนาะแม่เนาะ
แม่น บ่หา
ได้ 5 ได้ 10 บ่หาบ่ได้กินครับบ้านเฮา ทางนี้ก็มีเขียดอีโม่
หาคือต่อต่อลูกเขาแฮงหนักกว่าเฮา
<laughs> แม่นอยู่ดอกครับ <laughs> ทางนั้นน้ำลายหยดไปทาแล้วเห็นส้มผักเพิ่นนะ ส้มผักเสี้ยนครับ ทางนี้ถุงละ 10 บาท
10 บาท
10 บาท 10 บาทเด้อครับพี่น้องครับ คั่นให้แล้วพร้อมกินเลย ตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิง ของกินของอยากหลายครับพี่น้องครับ ของกินหลากหลาย หลานปลาวันปลาทูก็มี ตัวเดียวๆก็มีครับ ตัวใหญ่ๆ <laughs> มีเบิดครับ วันทูที่ครับ แม่นครับ
นี่ปลาวัน ปลาทูความระวัง
ปลาวัน ปลาทู
ปลาที เอาใส่ละปลาที
ปลาทีอยู่นี่นะคะ
ปลาทีอยู่เทิง มีอีหลีเด้อครับพี่น้อง ปลาวัน
ปลาฟูปลาไฟ
ตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิงครับพี่น้องครับ จัดระเบียบอย่างงาม
ตะวันดีขนาดเลย
โอ้ ออนซอนแนวขายบ้านเฮาครับพี่น้องครับ กำลังคึกคักเด้อครับช่วงนี้ อากาศก็บ่หนาวแฮงปานใด อุณหภูมิอยู่ 19 18 19 องศาครับ พอดีย่างพอดีเลาะครับ
หวานทุกก้อนค่ะ รับประกันหวานทุกก้อนค่ะ หวานทุกก้อน
หวานทุกก้อนนะครับ เดี๋ยวบ่หวานยินดีคืนเงิน
บ่หวานเอาเงินคืนเลยค่ะ
น้ำตาลอ้อยถุงเท่าใดก่อนครับเพิ่นขาย
ถุงละ 20 ค่ะ
ถุงละ 20 บาท
ถุงละ 20 ถุงละ 50 ถุงละ 100
สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะครับเนาะ อมแล่นเลาะเด้อครับแนวนี้ กินกับข้าวพุ้นละ อยู่ตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิงครับ
โบราณก็อยู่นี่ล่ะ คำสมิง
ของโบราณ ตลาดนัดเช้าคำสมิงครับ ของกินยุค 90 เฮา
ขายปลามา
ของกินบ้านเฮา กบก็ยังมีคือเก่าเด้อครับ กบบักหอยเดื่อ
ถุงต้องไปหอยเดื่อน่ะ 100 จ้ะ 50 จ้ะ
บักหอยเดื่อถุงละ 100
สั่งแต่ค่ะ
ขายเป็นโลเลยเนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็นโล แต่ว่าเพิ่นเอาใส่ถุงไว้แล้วเนาะครับเนาะ ถุงละ 100 กับถุงละ 50
บ่กลัวบ่เจ้า
อีหยังหั่น
อิหยังหมูคือกระแต
มันบ่ได้เฮ็ดติ เมือก็ยากเด้ครับพี่น้อง
ว่าสิให้คั่วสู่กิน
ยังยากนำอันนั้นล่ะ ยากนำแม่เฒ่าอยู่ครับ บ่ค่อยได้อยู่บ้าน หนูกับกระแต
ไปไสล่ะผู้อ้ายๆ น่ะ ไปไส บ่มาบ่ บ่มา น้องบ่ทันตื่น
บักหอยจูบเราก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้อครับพี่น้อง ตอนสอนบักหอยครับ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ ออนซอนผักบ้านเฮาครับ ออนซอนของขายบ้านเฮา ตลาดบ้านเฮา ผักมีแต่มาใหม่ๆ สดๆ เลยครับ กำละ 5 ละ 10 ครับ อ๋อ ไข่มดแดง ทางนี้คือได้ไข่มดแดงเลยแม่
ยังว่าเหลือกองเดียว
เหลือกองเดียว กองละเท่าใดอีแม่ไข่มดแดง โอ้ มีไข่ตรงแล้วเด้อครับพี่น้องครับ มันรวมไข่ตรงมานำแล้วเด้
กองเดียวนี่
อาหารชั้นสูง
ขายดีหลาย
มาแต่กรุงเทพฯ กรุงไทยมีไข่มดแดงนะครับ ตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิง ผมเข้ามานี่เห็นสองเจ้าแล้วนะครับ แต่ว่าของแม่เรามีไข่ตรงนะครับนี่พี่น้องครับ มาก่อนหมู่ตรงก่อนหมู่แม่เรา 50 บาท
น้ำกิน น้ำกิน รองเท้านี่ก็เฮ็ดเอง เฮ็ดอยู่กับบ้าน
รองเท้านี่บ่แม่
แม่นจ้ะ
ป๊าด อีแม่เราเฮ็ดเองนะ คู่ แม่ขายคู่จักบาทรองเท้า
ขาย 150 ขายส่งโลด
โห ขายราคา 150 เลยเนาะครับเนาะ แม่เราเฮ็ดเองว่าซั่นครับ
มันเป็นงานเฮ็ดเอง
เป็นงานฝีมือแม่เราเฮ็ดอยู่กับบ้านนะครับพี่น้องครับ
คันบ่เฮ็ดเอง โอ้ย ไม่ขายได้
คู่ละ 150
คู่ละ 100 ส้นเตี้ย
ส้นเตี้ย 100 หนึ่งบ่แม่
เอง งานผลิตเอง
งานมือ งานผลิตเอง งานฝีมือแม่เรา ติดเองเฮ็ดเองเลยครับพี่น้องครับ
เฮ็ดอยู่กับบ้านคำเม็ง
เฮ็ดอยู่กับบ้านคำเม็ง ผักบ้านของบ้าน บักหวายก็มีนะครับพี่น้องครับ บักหวายทางนี้ บักหวายป่า บักหวายป่า ผักดังส้มดังขม ผักบ้าน มาทางนี้แม่นผักสะเดา
ผักกะเดา
กะเดามัด 10 บาทบ่พ่อ
10 บาท 10 บาท
10 บาทเด้อครับพี่น้องครับ
กล้วยมีเบิดเรียบร้อย ไผอยากแนวใดเอาแนวนั้น ไผอยากหวานซื้อเอากล้วย ไผอยากส้มซื้อเอาบักนาว
ไผอยากขมผักกะเดา
ไผอยากขมผักกะเดาสุดยอดโลดบ่มี
ผักกะเดา มีซุอย่างครับ มีครบทุกรส
มีครบทุกรส
ทางพุ้นกับผักดังส้มดังขม
ผักดังส้มดังขม มีกบมีเขียดพร้อม
ใส่พร้อม แกงพร้อม อ่อมเนาะพ่อเนาะ มีซุอย่าง
ทุกอย่าง
มีซุอย่าง
สุดยอดโลด
ว่าแต่อยาก
ว่าแต่อยากบ่ผิดหวังนะ
มาตลาด
ไปมาใน
ตลาดนัดเช้าคำสมิงนี่บ่ผิดหวังเลยครับเด้อ
กินอิ่มแล้วจิ้มแข้วลอยๆ กินเด้อ กินเด้อ เดี๋ยวมือซื้อนะ
ครับผม ผักกะเดาพ่อเรา ผักกะเดาบ้านเฮาบ่พ่อนี่
เดี๋ยวพ่อเดาพ่อเองนะ
ผักกะเดาบ้าน
ปลูกเองขายเองพร้อมหุ้มกล้วย
ครับ มีแต่ของบ้านนะครับ ของบ้านของสวน ปลูกเองขายเอง
สดมาจากสวนโลดนะ
มีแต่ของบ้านเด้อครับพี่น้องครับ ของบ้านของฮั้วของสวน ปลูกเองขายเองทางนี้
สดมาจากสวนโลด
บ่ได้ผ่านมือ บ่ได้ต่อมือครับ
บ่มี บ่ได้
บักฮุ่งสุก กล้วยสุกนำพ่อเรา มักหวานก็ได้ เรามักส้ม
มักหวานก็ซื้อเอา
มักส้มก็มี
ส้มซื้อเอาบักนาว
บักนาว บักเขือเทศ
ซื้อเอาผักกะเดา
เอาครบทุกรสครับพี่น้องครับ มุมนี้
สุดยอดโลด
ได้ทุกรส
นี่ม่วนนี่บ่ขมนี่
<laughs> ผักกะเดามันๆ
เออ ผักกะเดามันม่วนนี่
ผักกะเดามันพอดีกินพ่อเรา
ขมน้อย
มีสองรสชาติเด้อครับพี่น้องครับ
ๆ โอ้ กะลูกหวานพ่อ
สีสันบรรยากาศบ้านเฮาครับ เขียดอีโม่ก็มีครับ พอได้กินอยู่ทางนี้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง มีสู่อย่างครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับ กำลังคึกคักจักหน่อย กับบรรยากาศอากาศเย็นๆ ครับ ทางนี้บักพริก ห้วย เจ้าคือเลียนมาเนี่ยนี่ บักพริก เพิ่นขายเท่าใดครับ บักพริกเพิ่น 20 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ในถุง ถุงละ 10 บักพริกฮั้วพริกสวนทางบ้านเฮา ปลูกเองขายเองครับ มุมทางนี้
หอยมาไม่หอมหน่อย
บาทจ้า ผักบัวบ้านเฮาจ้ะ
ผักบัวบ้าน ผักบัวน้อยเนี่ย ตัวนี้มัน
เอาให้ผมนะครับ จักเท่าใดถามนะ บักพริก เอาบักพริก
บ่มีอันเหรียญบ่ เอาอัน
อันใดก็ได้ครับ เอามาอุดหนุนน้องเพิ่นได้นะครับ นั่งอยู่มุมทางนี้แหละ แม่ค้าผู้งามๆ ขายบักพริกทางนี้ครับ ตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิง ซื้อบักพริกมาไปเฮ็ดแจ่วบักพริกดิบเด้ กินกับผักลวก
จักบาทแล้วนะ
20 บาทครับ 20 บาท บักพริกสวนบ้านเฮา งามเด้
บักพริกบ่
แม่นครับ เออ บักพริกก็งาม แม่ค้าก็งามคือกันนั่นแหละ <laughs> เทั้งบักพริกเทั้งแม่ค้าน่ะงามพอปานกัน ซื้อแล้วครับ นี่ก็กินบักเขืองพุ้นละเนี่ย มันเผ็ดเนาะ
โอ้ย ปูนาก็ยังมีอยู่
ผักฮั้วผักสวนนะครับพี่น้องครับ โอ้ หลายอยู่ ออนสอนสะเดาบ้านก็มาแล้วนะครับ นี่สะเดาบ้านเฮา สะเดา 10 บาทบ่ครับ สะเดา 10 บาทนะครับพี่น้องครับ ของฮั้วของสวนออกกำลังหลายครับพี่น้องทางนี้ ออนสอนของขายบ้านเฮาปูนา ไปเลาะเข้าไปเบิ่งนำกันครับ ตลาดเพิ่นก็ยาวซอยเดียวนะครับพี่น้อง ตลาดยาวเข้าไปในเพิ่นละ ไก่บ้านเป็นโตๆ ติดราคาเรียบร้อยครับ ติดราคาชัดเจน มาแต่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็นี่แหละครับ บ่ต้องไปอันนั้นยาก บรรยากาศอากาศเย็นๆครับพี่น้องครับ
กระปุ่นมันสิเบิด
โอ้ของขายหลายอยู่นะครับ ตลาดนัดเสาร์คำสมิงผมมักบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศร่มรื่นนะครับเราอยู่ในป่าป่าใหญ่ๆ อ๋อทางนี้เพิ่นมุมเมียงห่มเมียงกัน เบิ่งเอาเด้อครับผม <laughs> เพิ่นขายหยังคือจุ่มกันเลยทางนี้ โอ้เพิ่นขายปลาคอใหญ่เด้อครับพี่น้องพูนปลาคอใหญ่ทางพุ่นครับ มีปลาคอใหญ่ มีเขียดอีโม มีกบ กบใหญ่กบบ้านกบนามีบักหอยจูบครับ หอยจูบทางนี้บ่แพงนะครับพี่น้องครับนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นจานไว้แนว20 บาทครับ ถาดละ20 บาทเท่านั้นครับพี่น้องทางนี้ ออนส่วนแนวขายแนวขายครับทั้งตลาดนัดเสาบ้านคำสมิง หลายอย่างอยู่นะครับ ของป่าของบ้านมีหลากหลายครับ มีสุอย่างสุแนวละไป ว่าแต่อยากเนาะครับเนาะ นี่แหละมีกบมีเขียดมีบักหอยครับหอยหน่วยใหญ่ๆหอยหน่วยใหญ่ๆครับแม่ค้าเพิ่นกำลังวนๆขายดิบขายดีครับมุมทางนี้ส่วนทางนี้ ทางนี้กระติบกระติบหน่อย กระติบใบตาลใบอันนี้ครับ กระติบเข่าใบตาล ใบตาลบ่อีพ่อ
พ่อใหญ่กันคูณคือเอามาให้อันเดียวเบิดบ่
ใบตาลครับ ติบเข่าใบตาล
อันใหญ่โพด
ใบละ10 บาท20 บาทครับหน่อยๆตอกๆแตกๆ30 บาท อันใหญ่เนี่ยจักหน่อย บักทันสามรสทางนี้ ถุงละ20 บาทบ่นะ20 บาท20 บาท บักทัน
แซ่บบ่สุหน่วยเลย
ก็มาหอดบ่ได้ขายพ่อถุงอยู่
ตัวนี้คือเหลืองอ่อยๆดีแท้
มันนั่นตัวมัน
โอ้
20 บาทคือกัน
เอามาถุงหนึ่งใส่เนี่ย เอาเด้อ ถุงละ20 บาทครับพี่น้องเอาพอได้ยำ
ใส่หลายๆแน่คนมาซื้อ
<laughs> ตลาด บักท่านแสบบักท่านหวานบ่ไหม
สามโล
ท่านสามรสเด้อครับพี่น้องครับ ตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิงครับ หลายที่เต็มกระตาอีแม่เอามา โอ้แม่เก็บใส่กระตามาเลยบ่แม่เอามาจังไดอันของเจ้าของบ่ครับโอ้ของเจ้าของเองนะครับพี่น้องครับ บักท่านแม่เราเอง เก็บมามื้อเช้านี่แหละใหม่ๆครับตลาดนัดเช้าคำสมิงครับพี่น้องครับโอ้บรรยากาศกำลังคึกคักเลยครับ เป็นตาคนหลายเนาะแม่ตลาดนี้เนาะ
กินแตะมื้อนี้หน่อย
ก็บ่ค่อยได้มาหรอกมาเทื่อที่สองตินี่ <laughs> อยู่ไกลเอาแม่นบ่ <laughs> ผมก็มาเทื่อที่สองครับท่านนี้ แต่ว่ากำลังแน่นเข้ามาเลยผมมื้อเช้าผมย่างมาโล่งๆครับผมก็ฮอดแต่มานี่ละท่านนี้
ชมได้ชิมได้ค่ะ
ทางนี้บักฮงสุกบักฮงใหญ่
ค่ะหวานอร่อย
บักขามแช่อิ่มโอ้มีให้ชิมพร้อมบ่ครับ
ได้ค่ะ
ชิมได้เด้อครับพี่น้องชิมก่อนจังซื้อแม่เราว่า
บ่แซ่บก็บ่ต้องซื้อค่ะ
บ่แซ่บบ่ต้องซื้อซั่น <laughs> อีแม่เราขายบักขามแช่อิ่มครับเฮ็ดเองบ่แม่
ครึ่งกิโล70 บาทค่ะ
แม่เพิ่นเฮ็ด
ได้ชมได้
ชิมได้เด้อครับพี่น้องครับ
ได้ยังล่ะ
ของอีแม่เรามีผักกะเดา บักถั่ว มีเทา
กะเดา 10 บาท
<laughs> สาหร่ายน้ำจืดว่าติ
เออ สาหร่ายน้ำจืด
<laughs> สาหร่ายน้ำจืด
เอาสาม เอาสามโลดยาย
ครับพี่น้องครับ เทาอีแม่เรางามๆ นะครับ กอง 20 บ่แม่
เออ
กองละ 20 บาทครับพี่น้องครับ หนาวปานใดแม่เราก็ลงงมลงซาวเอาแล้ววะ
ได้ยังล่ะ
20 บาท 20 บาทเด้อครับพี่น้องครับ พอซื้อคักเด้อครับ ผู้ใดมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยอยากกินลาบเทาก็หลายครับ ตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิง เบิ่งลูกค้าครับ พี่น้อง เพิ่นมาถ่าซื้อเทา ถ่าซื้อสาหร่าย งามๆ เลย ในตาเราแม่เรากำลังยุบขึ้นเซาขึ้น ของขายของกินของอยากบ้านเฮาครับ หลากหลาย หมากอิหยังครับ
อีหุ่มค่ะ
อ๋อ หมากผักอีหุ่ม
ผักอีลุ่ม
เอาไปแกงส้มบ่ครับเนี่ย
จ้า เอาไปแกงส้ม
เขาเจ้าเอาไปแกงส้ม โอ้ ของขายบ้านเฮาครับ หลากหลายเด้อครับพี่น้องครับ ตลาดเพิ่นก็จะยาวไปพุ่นนะครับ พุ่นละ ยาวไปสุดซอยครับพุ่นครับ สีสันบรรยากาศ ของค้าของขายบ้านเฮาครับ หลายนะครับ ของกินของอยากบ้านเฮา ตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิง ทางนี้พาแม่นปลา ปลาสลิด ปลาสลิดครับ
เอาตัวใหญ่สลับไปจักตัวบ่ ตัวกลาง
ปลาสลิด
ตัวใหญ่เด้อ ตัวน้อยๆ เด้อ ตัวน้อยๆ เอานี่
กาวฮ้อน กะอันละ 20 บาท กาวติดแมลงวันนี่เฮาจำหน่ายแค่ 5 บาทเท่านั้นครับ กาวตราตาหลอดละ 10 บาท กาว
ของกินของอยากหลากหลายครับ เป็นหอยจูบ เป็นเทา เป็นหยังนี่หลายๆ นะครับ ปลาดุกโลเท่าใดก็ครับ
ตัวนี้ 80 อ้าย ตัวนี้ปลานานี่ 150
โอ้ ตัวนี้โลละ 80 80 ปลานานี่จัง 150 เด้อครับพี่น้องครับ พวกนั้นจะเป็นปลานาเนาะครับ มาฟังครับ
แม่น โลเท่าใดปลาค่อ ตัวใดอ้าย ตัวนี้ 105 ตัวนั้น 103
ปลาค่อนาเด้อครับ ปลาค่อนาก็หลายเด้อครับพี่น้องครับ ใส่ใหญ่ๆ ไปเผานี่ 150
บาทครับ
ผู้ใดมาปีใหม่ก็หลายเด้อครับ ช่วงนี้เอาไปเผาครับ ปลาค่อใหญ่
เลือกเอาตัวใหญ่เลย
ค่อใหญ่โลละ 150 บาท โอ้ สีสันบรรยากาศตลาดนัดบ้านเฮาครับ กำลังคึกคักครับช่วงนี้ครับ ของกินบ้านๆ หลายขนาดเด้อครับ หลายคักอีหลี ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศตลาดนัดเช้าบ้านคำสมิงตำบลเกษมอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ